ดีครับผม กินข้าวมื้อเที่ยงด้วยกันนะครับ ข้าวมื้อเที่ยงก็มีกะเพรากุ้งครับ ผัดกะเพรากุ้งสด ตัวใหญ่ๆมากครับ กินที่ร้านกาแฟครับ ร้านกาแฟอาครับ ราคากินได้ครับ ร้านนี้ผมก็จะมาประมาณ สองถึงสาม รอบแล้วครับ มากินประจำ บางทีก็จะเลยไปไหว้พระที่วัดศาลพันท้ายนรสิงห์ครับ แต่วันนี้น่าจะไม่ได้ไปครับ เพราะวันนี้เย็นแล้ว บางทีก็อยากจะพักผ่อนครับวันหยุด วันหยุดบางทีก็อยากจะพักผ่อน พักผ่อนอยู่ห้อง วันนี้ยังไม่ได้ทำคลิปส่งส่ง <laughs> ส่งเจ้านายครับก็เลยออกมากินข้าว กินข้าวแล้วก็ ถือโอกาสถ่ายคลิปครับ บางทีก็ถ่ายคลิปตามร้านอาหารบางทีก็ต้องทำใจนิดนึงครับ ก็ต่างคนก็ต่างมา บางทีเขาก็ บางร้านก็เขาก็เปิดเพลงเสียงดังครับ เราก็ถ่ายไม่ได้ แล้วก็บางที่ ถ้าไปถ่ายคลิปออกกำลังกาย บางทีเขาก็อยากมาดูเราออกกำลังกายครับ เพราะผมทำคลิปผมทำคนเดียวครับทำคนเดียวแล้วก็ถ่ายคนเดียว จะไม่มีคนถ่ายให้ แล้วก็จะไม่มีแอดมินครับ ผมจะไม่ทำแอดมินคือทำคนเดียว ทำคนเดียวสบายใจ แฟนผมก็ทำครับแต่ช่วงนี้ก็ห่างหายไปสักพักเพราะเขาต้องเลี้ยงลูก ตอนนี้ก็ ขยันขึ้นเวทีบ่อยๆครับไลฟ์สดบ่อยๆนาทีก็ขยับขึ้นมาขึ้นปหนึ่งแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไลฟ์สดแล้วเราไม่ค่อยได้ไลฟ์นาทีเราจะลดทันทีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ